ณพราหมณ์กับวณิพกคนยากไร้ วันทิพย์มาถึงเสด็จพ่อจงสมาทานอุโบสถศีล วันสิบห้าค่ำเขาเรียกวันทิพย์นะวันทิพย์ พรุ่งนี้เป็นวันทิพย์บอกพ่ออย่างเงี้ย พรุ่งนี้เป็นวันสิบห้าค่ำเป็นวันทิพย์ ว่าอย่างนี้ วิโสปนรโสทิพเย พรุ่งนี้เป็นวันสิบห้าค่ำเป็นวันทิพย์ ขอเสด็จพ่อจงสมาทานอุโบสถ เสด็จพ่อจงให้ทานแก่สมณพราหมณ์แก่วณิพกคนยากไร้ นางคนนั้นพอโตรู้จักความมาก็จำศีลอุโบสถในพระบรมมหาราชวัง แต่ในสมัยนั้นยังไม่มีพระพุทธเจ้านะมีแต่พระโพธิสัตว์ พระเจ้าอังคติราชนี้ก็ทำตามลูกสาว ลูกสาวนี่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะดีอย่างไรแต่เพียงแต่ชวนพ่อ ก็พอดีมีอำมาตย์ อำมาตย์อยู่สองคนแล้วก็เสนาบดีหัวหน้าทหารคนหนึ่ง หัวหน้าทหารนั้นชื่อว่า อาลานะ ส่วนอำมาตย์สองคนคนหนึ่งชื่อว่าวิชยะ คนหนึ่ง ชื่อว่านามะ วันหนึ่งเป็นวันเพ็ญเดือนสิบสอง ซึ่งพระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างไสวพระราชาห้อมล้อมด้วยบริวาร ก็เลยพูดเปรยๆขึ้นมากับอำมาตย์กับเสนาบดี ในวันคืนเช่นนี้เราควรจะทำอย่างไร ให้เกิด คุณค่าแก่ชีวิตที่สุดดีที่สุดสนุกสนานอะไรที่สุดเราควรจะทำอย่างไร เสนาบดีจอมทหารก็เสนอขึ้น ในวันเช่นนี้ สมควรที่จะเตรียมกองรถกองม้ากองช้างจตุรงคเสนา กองทหารทั้งสี่เหล่าทัพ ยกกองกำลังแสนยานุภาพอันเกรียงไกรไปปาประจามิตรตามแว่นแคว้นชัยชนะอันยิ่งใหญ่นั้นจะทำให้เรามีความสุข นี่ฝ่ายทหารเขาเสนอขึ้นอย่างนี้ ทีนี้ฝ่ายอำมาตย์อีกคนหนึ่งก็บอกว่าการรบทัพจับศึกนั้น หม่อมฉันไม่เห็นด้วยมันเป็นเรื่องเข่นฆ่าในแผ่นดินของเรานั้นไม่มีใครอยากจะต่อสู้แล้ว หม่อมฉันเห็นว่าพระจันทร์เสวยฤกษ์อย่างเต็มดวงอย่างนี้ หน้าที่พระเจ้าอยู่หัวจะได้ ทรงเกษมพระสำราญเสวยกามารมณ์อันเพียบพร้อมในนครนี้ ล้วนแต่นางสนมนารีเหมือนเทพอปสรขึ้นไปสู่บนปราสาทราชมณเฑียรและสนุกสนานให้เต็มที่มีอะไรจะดื่มจะกินน้ำจุนน้ำจันหามา เออเข้าที่ คือวิชัยอำมาตย์เสนอขึ้นแบบใหม่ หม่อมฉันเห็นว่าวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงเช่นนี้ การที่เราจะมัวสยบลุ่มหลงอยู่กับกามารมณ์เราก็เคยมาอยู่อย่างนี้แล้วการรบทัพจับศึกก็เป็นไปเพื่อการเข่นฆ่าเบียดเบียน เลือดเนื้อและชีวิต หม่อมฉันเห็นว่าควรจะเข้าไปสู่ อารามอันเป็นที่อยู่ของสมณพราหมณ์ผู้ที่โลกบูชา แล้วไปไต่ถามข้ออรรถข้อธรรมโลกนี้โลกหน้าการประพฤติการปฏิบัติควรจะดำรงตนอย่างไรดำเนินไปอย่างไร เออเข้าท่าเข้าท่าว่าอย่างนี้พระเจ้าอังคติราชก็บอกว่าอย่างนี้ดีแล้วเราจะไปที่ไหน อนาละอมาตย์ก็เสนอขึ้นมาว่านอกจากพระนครวิเทหรัฐของเราเนี่ย มีอารามอันร่มรื่นเป็นที่อาศัยอยู่ของท่าน คุณ ชีวกะกัสสปะ เป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตคนทั้งหลายกราบไหว้เคารพบูชา ไปเถิด เราจะได้ไปสอบถามข้ออรรถข้อธรรม พอตกลงกันได้ก็ไปเลยคืนนั้นแต่ง เรือแต่งตัวอะไรเสร็จทั้งกองทหารทั้งรถทั้งม้า ก็เดินทาง ไปจนไปถึง ชีวกะ กัสสปะอเจรก ไปกราบสนทนาพาทีกัน ถามไถ่กันพอรู้ความไปความมาและทางนี้ก็ยิงคำถามเลย ท่านผู้เจริญนักปราชญ์บัณฑิตในโลกนี้บัญญัติการกระทำอย่างไร จะพึงประพฤติอะไรกับแว่นแคว้นจะพึงประพฤติอย่างไรกับบิดามารดากับพ่อกับแม่กับบุตรภรรยากับเสนาข้าทาสบริวารทั้งหลายจะประพฤติทำอย่างไร บ้านเมืองจึงจะอยู่เย็นเป็นสุขแม้ตายแล้วจะได้ไปสู่สวรรค์ ปรากฏว่า คุณชีวกัสสปะ กลับให้คำตอบว่ามหาบพิตรราชสมภาร โลกหน้าไม่มี ชาติก่อนไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีดอกมนุษย์ในโลกนี้เกิดตามกันมาเหมือนเรือใหญ่จูงเรือเล็กวนเวียนกันมาตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายย่อมเป็นไปเองจะดีจะชั่วจะเป็นบุญเป็นบาปอะไรนั้นมันจะเป็นไปเอง จนกว่าจะครบแปดสิบสี่กัปก็จะไปถึงที่สุด ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ฆ่าใครลงไปก็ไม่บาปเพราะว่ามหาภูตรูปดินน้ำไฟลมผสมกันก็เหมือนกับธาตุพาเข้าไปในธาตุเท่านั้นไม่มีบาปไม่มีบุญบิดามารดาก็เหมือนเรือใหญ่จูงเรือเล็กตามกันมาเฉยๆพอพูดอย่างนี้ ท่านจงเสวยความสุขตามพระราชอำนาจที่มีเถิด พออเจลกนี้กล่าวจบ อำมาตย์สพคนนั้นก็พูดขึ้นมา จริงอย่างที่ท่านกัสสปะกล่าวอย่างนั้น หม่อมฉันเกิดมาจำชาติได้ เมื่อชาติก่อนหม่อมฉันเกิดที่นครราชคฤห์ หม่อมฉันเป็นลูกนายช่างทอง หม่อมฉันนอกอกนอกใจภรรยาลูกสาวใครมีภรรยาใครมีหม่อมฉันใช้เงินไปซื้อ บันเทิงอยู่สนุกสนาน หลังจากนั้นหม่อมฉันก็สิ้นชีวิต แล้วมาเกิดในชาตินี้ได้มาเป็นอมาตย์ มั่งคั่งไปด้วยโภคะและอำนาจถ้าบาปมีทำไมหม่อมฉันจึงไม่ตกนรก ในขณะที่อนาลอมาตย์พูดจบ มีคนขอทานยากไร้คนหนึ่ง ชื่อว่าวีชกะคนยากไร้ แต่คนยากไร้คนนี้ก็จำชาติได้เหมือนกัน แกถึงแม้จะยากไร้มีอาหารการกินขอทานเขาได้บ้างรับจ้างได้บ้างแกจะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งให้ทาน ในวันพระ แกก็สมาทานอุโบสถศีล เสร็จแล้วพอได้ยินอนาลอมาตย์พูดจบ นายวีชกะคนยากไร้นี่ก็หายใจดังฟืดฟาดฟืดฟาดว่าง่ายๆว่าสืบขี้มูก เพนนังอยู่ใกล้เพนนังยินสืบขี้มูก หลังจากนั้นก็ร้องไห้น้ำตาไหลพรากออกมาสะอึกสะอื้น เป็นจริงอย่างท่านอนาลอมาตย์กล่าวแม้หม่อมฉันเองก็จำชาติได้ ชาติหนึ่งเมื่อก่อนนั้น หม่อมฉัน เกิดมาเป็นบุตรเศรษฐีที่นครโกสัมพีแห่งวังสรัต หม่อมฉันได้ทำบุญทำทานกับสมณพราหมณ์ไม่ขาด หม่อมฉันได้คบแต่เพื่อนที่ดีๆชวนกันทำบุญทำทานไม่ขาด แต่พอหม่อมฉันตายจากชาตินั้นมาเกิดในชาตินี้มีแต่ความยากไร้อาภัพคับแค้น ไม่เห็นว่าบุญนั้นได้ช่วยหม่อมฉันเลยมีแต่ประตูแห่งความพ่ายแพ้ หม่อมฉันได้กำไว้แต่ความพ่ายแพ้ในกำมือ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับอนาลอมาตย์ เกิดเป็นคนเมื่อชาติก่อนเต็มไปด้วยการทำบาปทำมิจฉา ปรทารกกรรมล่วงล้ำก้ำเกินภรรยาของคนอื่นอยู่ตลอด แต่ทำไมต้องได้มาเกิดเป็นอมาตย์หม่อมฉันทำบุญมาตลอดแต่ทำไมต้องเกิดมาเป็นคนยากจน แต่หม่อมฉันก็จำได้ว่าตั้งแต่ก่อนก็ทำบุญมาตลอด ชาตินี้ ก็ขอทำมันไป ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างได้กินครึ่งอิ่มแบ่งไว้ให้ทานบ้างถ้าครึ่งอิ่มในวันพระก็จำศีล แต่เมื่อหม่อมฉันได้ยินคำกล่าวของ นาละอมาตย์นี้แล้ว หม่อมฉันก็จะพึงปลงใจว่าบาปไม่มีบุญไม่มีมันเป็นไปเองเหมือนท่านอเจรกัสสปะกล่าวนี้แหละ พระเจ้าแผ่นดินก็ปลงใจเชื่อเหมือนกัน เออเรานี่หลงเชื่อลูกสาวเรามาทำบุญทำทานมาไม่ได้ขาดถึงวันพระวันทิพย์เราก็จำศีล ถ้าอย่างนั้นเลิกเถอะ อาเจลกกัสสปะนี่ก็บอกว่ามหาบพิตรราชสมภาร โภคะราชสมบัติอันใดในแว่นแคว้นที่พระองค์ทรงมีอยู่ จงทรงเสวยเกษมพระสำราญตามอัธยาศัยเสวยความสุขให้เต็มอิ่มในกามารมณ์ในกามคุณในชาตินี้ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องบาปเรื่องบุญ หลังจากนั้นได้สนทนาธรรมแล้วก็กลับ กลับแล้วก็เปลี่ยนใจ ไปถึงบ้านถึงพระบรมมหาราชวังวันใหม่มาก็จัดแจงเลย มีแต่ความสนุกสนานเข้าหอล่อกามาค่ำเช้าเฝ้าสีซอเข้าแต่หอล่อกามา ผาสุกในอุราทั้งแรมปีแรมเดือนไม่สนใจสมณพราหมณ์ทำบุญทักบาตรอะไรไม่สนใจ วันพระวันเจ้าไม่สน ทีนี้ลูกสาวพอถึงวันพระ ก็บอกกับนางพระพี่เลี้ยง เพราะว่าวันนี้เป็นวันสิบสี่ค่ำ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันทิพย์วันพระวันอุโบสถ ไปเถิดพาหม่อมฉันไปเฝ้าเสด็จพ่อจะไปขอพระราชทานพระราชทรัพย์ สัก หมื่นห้าพันกหาปณะ ในวันทิพย์ฉันจะได้ให้ทาน ฉันจะมีความสุขใจกับวณิพกคนยากไร้และจะมีความชื่นใจกับสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลเมื่อมารับภิกขาจาร ก็พากันไป ไปกราบเสด็จพ่อไปขอเงินพ่อบอกว่าลูกเอ้ยการทำบุญการทำทานของลูกนั้นสูญเปล่าแท้ เล่าเรื่องให้ลูกฟังเรื่องอนาละอำมาตย์เรื่องชีเรื่องวีชกะคนยากไร้ทั้งสองคนทำกรรมคนหนึ่งทำกรรมดีแต่เกิดมาชาตินี้กลายเป็นคนยากไร้ขอทานคนหนึ่งทำกรรมชั่วมาตลอดแต่เกิดมาชาตินี้กลายมาเป็นมหาอำมาตย์ในราชวังในพระนครของเราบาปไม่มีบุญไม่มีดอกพ่อได้ไปสนทนาแล้วกับกัสสปะอเจรกมา ลูกได้ยินพ่อพูดดังนั้นก็น้ำตาไหล และก็พูดกับพ่อว่าเสด็จพ่อ ใบไม้ห่อปลาเน่าก็เหม็นไปกับปลาเน่า ใบไม้ใดห่อจันแก่นจันอันหอมกลุ่นใบไม้นั้นก็หอมไปด้วย เสด็จพ่อได้ไปคบคนพาลได้ไปคบคนบาปคบนาละอมาตย์ ไปคบอเจระกัสสปะ ล้วนแต่เป็นเป็นคนพาลบุคคลเหล่านี้มากับความมืดจะไปกับความมืด ทำไม เสด็จพ่อผู้เป็นนักปราชญ์อย่างนั้นจึงเปลี่ยนใจได้ง่ายนัก เมื่อใดเราคบคนชั่วเราก็จะชั่วไปกับคนที่เราคบคนหลงอยู่แล้วไปคบกับคนหลงยิ่งหลงยิ่งขึ้นเพราะเหตุนั้นเสด็จพ่อพึงคบนักปราชญ์พึงคบบัณฑิตที่ประเสริฐกว่านั้น อย่าว่าแต่เพียงชาติเดียวเลยหม่อมฉันจะเล่าถวายเสด็จพ่อหม่อมฉันจำชาติมาได้สิบสี่ชาติ บุคคลเหล่านั้นจำได้เพียงชาติเดียว ชาติแรก จากนี้ไปคืนไปถึงสิบสี่ชาติชาติแรกหม่อมฉันเกิดเป็นลูกนายช่างทองมีผิวพรรณอันงดงามร่ำรวยด้วยโภคะที่กุรุรัฐ และในชาตินั้นหม่อมฉันก็เหมือน นาละอมาตย์ หม่อมฉันได้ทำมิจฉา ทาระ ปรทารกรรม ได้นอกใจภรรยา ได้ล่วงล้ำก้ำเกินภรรยาของคนอื่นมาเป็นประจำ ด้วยเงินด้วยทองที่มีไม่เคยทำบุญทำทานอะไรเลย แต่เสร็จแล้วเมื่อหม่อมฉันตายจากชาตินั้นหม่อมฉันได้มาเกิดเป็นลูกเศรษฐี ลูกโทนคนเดียวที่นครโกสัมพี เพียงกรรมที่ได้ทำไว้ในชาติก่อนที่เป็นนายช่างทองนั้นยังไม่ให้ผลเสด็จพ่อเหมือนกองไฟ ที่ถูกเถ้า กลบเอาไว้ยังไม่ส่งแสงเปลวเพลิงออกมา ผู้ที่ทำคุณงามความดี อย่างมากมายยังไม่ได้รับ เหมือนนายวีชกะนั้นเหมือน ขุมทรัพย์มหาสมบัติอยู่ใต้ทะเล ยังถูกปกคลุมอยู่ด้วยน้ำแต่มันก็ไม่สูญไปไหน หม่อมฉันทำชั่วแต่ได้เกิดมาเป็นลูกเศรษฐีลูกโทนคนเดียว เป็นโชคดีที่หม่อมฉันได้เกิดมาในตระกูลสัมมาทิฏฐิได้พบแต่คนดีๆเป็นเพื่อนเขาชักชวนให้ไปจำศีลไปทำบุญทำทาน หม่อมฉันเป็นลูกชายคนเดียวที่ร่ำรวยแต่ก็ไม่ทอดทิ้งในวันอุโบสถวันทิพย์หม่อมฉันได้ไปจำศีล หม่อมฉันได้ทำบุญหม่อมฉันได้ให้ทานแก่สมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลมาตลอดตลอดชาติ เมื่อหม่อมฉันตายจากชาติที่ได้เป็นลูกเศรษฐีลูกโทนนั้น หม่อมฉันได้ไปหมกไหม้ในนรก ชื่อว่ามหาโลรุวะ อันเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานตลอดกาลอันยาวนาน ท่านสาธุชนลองฟังฟังดูเนี่ยมันมันมันให้ผลกันอย่างไรกรรมนี้มันมีสลับซับซ้อน ครั้งแรกทำชั่วแต่เกิดมาได้เป็นลูกเศรษฐีลูกโทน กรรมชั่วนั้นยังไม่ให้ผลทันทีเพราะยังมีกรรมดีอื่น ซ้อนไว้อยู่เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมนี่อย่าเข้าใจว่ามันไม่ให้ผลนะมาสองวันสามวันสี่วันห้าวันพระพุทธเจ้าว่า ชั้นดุสิตสวรรค์ชั้นดุสิตนั้นเป็นที่อยู่ของบุคคลผู้จำศีลอุโบสถ ยิ่งไม่ใช่อุโบสถธรรมดาอุโบสถที่จะต้องเจริญสมาธิภาวนาไปด้วย นางรุจิราชกัญญาเล่าถวายแก่พระเจ้าอังคติราชต่อไปว่า เมื่อหม่อมฉันพ้นจากนรกนั้นแล้ว บุญที่หม่อมฉันได้ทำบุญตอนเป็นลูกเศรษฐีโน้นก็ยังไม่ให้ผล พ้นจากนรกแล้วก็มาเกิดเป็นลูกวานรเป็นลูกลิงในป่า ถูกลิงตัวผู้หัวหน้ากัดอวัยวะเพศขาดไปตั้งแต่เกิดมาได้เพียงเจ็ดวัน เพราะกรรมที่นอกอกนอกใจภรรยาตนเองเพราะกรรมที่ไปผิดภรรยาของคนอื่นจึงต้องไปตกนรกพ้นจากนรกนั้นจึงต้องมาเกิดเป็นลิงเพราะกรรมอันนั้นเองจึงต้องถูกลิงที่เป็นหัวหน้าฝูงกัดอวัยวะเพศทั้งลูกอัณฑะขาดไปก็กลายเป็นลิงหมันลิงพิการ หมดจากชาติที่เป็นลิงหม่อมฉันได้มาเกิดเป็นลา ถูกตอน ให้ชาวนครขี่หลังบ้างใส่เกวียนบ้างลากรถบ้างลูกผู้ดีเขาเอาไปใช้ทั้งตีทั้งฆ่าเพราะกรรมที่ทำผิดชู้ภรรยาของคนอื่นนอกใจภรรยาตนเอง พ้นจากกำเนิดอันเกิดเป็นลานั้น ก็มาเกิดเป็นโค เป็นงัวมีกำลังแล้วถูกตอน ตอนนี้กรรมชั่วนี้ให้ผลมากเลยหลายชาติมาแล้ว กรรมดีที่ได้เป็นลูกเศรษฐีที่ทำมาทั้งชาติยังไม่ให้ผลเลย ดูห้าแล้วหก สุดท้าย พ้นจากชาติที่เกิดเป็นโคถูกตอน ได้มาเกิด เป็นกระเทย พ่อแม่ร่ำรวยมากแต่ลูกเป็นกระเทย เห็นผู้หญิง เห็นผู้ชายชอบทั้งทั้งที่ตนเองก็เป็นผู้ชาย ตายจากกระเทยนั้นแล้ว ได้ไปเกิดในสวรรค์ ทีนี้บุญที่ได้ทำตอนที่เป็นลูกเศรษฐีนู่นที่ได้จำศีลอุโบสถได้ไปเกิด เป็นเทพธิดาผู้หญิงบนสวรรค์เป็นบาทบริจาของท้าวสักกะเทวราชบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่อย่างนั้นถึงหกชาติ ชาติสุดท้าย เกิดเป็นเทวบุตรผู้ชาย ด้วยบุญอันนั้นเองหมดเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นผู้ชาย จากความเป็นเทวบุตรผู้ชายนั้นเอง พ้นจากเทพบุตรผู้ชาย หม่อมฉัน ยังเหลือเศษกรรมอยู่บ้างต้องมาเกิด ที่มนุษย์ ในชาตินี้ แล้วก็จะเป็นผู้บำเพ็ญโกมาริพรหมจรรย์เป็นผู้หญิงที่จะไม่ยอมมีผัวจะประพฤติพรหมจรรย์หม่อมฉันจดจำมาตลอดจึงต้องสมาทานอุโบสถศีลในวันทิพย์วันสิบห้าค่ำ จึงต้องให้ทานเสด็จพ่อทำไมจึงต้องไปคบคนพาลเหมือนใบตองห่อปลาเน่าเช่นนั้นเล่า เปลี่ยนใจเถิดเสด็จพ่อ ในขณะที่ลูกกับพ่อกำลังพูดกันพ่อก็ บอกว่าลูกเกิดมาเหมือนมาส่องตะเกียงในความมืดให้พ่อเหมือนมาชี้บอกหนทางให้พ่อผู้ลุ่มหลงกลับใจเพราะลูกนั่นเองในขณะที่กลับใจนั้นก็ยังคางแข็ง ก็บังเอิญที่สุดเลยมีดาบสคนหนึ่งเดินมา ก็เลยนิมนต์ให้ขึ้นมาแล้วก็ถาม ท่านผู้เจริญท่านผู้ทรงพจน์ ท่านเคยได้ยินไหมคนในโลกนี้เขาว่าชาติหน้ามีเทวดามีบิดามารดามีการทำบาปทำบุญย่อมได้ผลท่านเคยได้ยินไหมท่านผู้ทรงพจน์ขอให้ท่านจงตอบแก่ข้าพเจ้าได้เข้าใจกระจ่างแจ้งเถิด ดาบสคนนั้นก็คือพระพุทธเจ้าของเราชื่อว่านารถะ ท่านก็บอกว่า เทวดา ก็ดีโลกหน้าก็ดีบาปก็ดีบุญก็ดีบิดามารดาผู้มีบุญมีคุณต่อเรานั้น มีจริง มีบุญมีคุณจริงมีบาปจริงมีบุญจริงมีเทวดาจริงมีโลกอื่นจริง ปรโลกมีจริงแต่คนพาลทั้งหลายเขาไม่เห็นเขาไม่เชื่อเขาตัดสินใจเอาเองว่ามันไม่มี พอท่านพูดอย่างนี้ พระเจ้าอังคติราชก็บอกว่าถ้าท่านเชื่อว่าโลกหน้ามี เทวดามีบาปมีบุญมีข้าพเจ้าขอยืมเงินท่านสักห้าร้อยกหาปณะในโลกนี้แล้วข้าพเจ้าจะใช้ให้ในโลกอื่นในโลกหน้าอีกหนึ่งพันกหาปณะหลังจากตายแล้วไปเกิดในโลกหน้า ถ้าท่านเชื่อว่ามีท่านให้ข้าพเจ้ายืมได้ไหม นารถ ดาบสก็บอกว่า ถ้าอาตมาภาพ รู้ประจักษ์ชัดว่า มหาราชมหาบพิตร จักต้องไปเกิดในสวรรค์ไปสู่สุคติในปรโลกอาตมาภาพ จักไม่สงสัยเลยจะรีบหามาให้แล้วจะไปรับเอาอีกหนึ่งพันกหาปณะในโลกหน้าแต่บัดนี้อาตมาภาพประจักษ์ชัดรู้แน่ว่าเมื่อมหาราชหมดชีวิต สิ้นพระชนในโลกนี้ มหาราชจะไปปรากฏตัวอยู่ในมหาโลรุวนรกโลกันตนรกใครเล่าจะไปทวงถามเอาเงินหนึ่งพันกหาปณะในนรกอันมืดมน อย่าว่าแต่โลกหน้าเลยแม้แต่คนในโลกนี้ผู้ไม่มีคุณงามความดีไม่มีอะไรเป็นเครื่องประกันความซื่อสัตย์จะไปยืมเงินผู้ใดเขาก็ไม่ให้อาตมาประจักษ์ชัดว่าหลังจากสิ้นพระชนม์แล้ว มหาบพิตรจะไปหมกไหมในมหานรก และจะไปทวงเงินเอาที่ไหน จึงไม่ให้ ท่านทั้งหลายลองคิดดูว่าในโลกนี้คนที่ไม่มีศีลมีธรรมมายืมเราเราก็ยังไม่ให้ท่านก็เล่าเรื่องความทุกข์ในนรกตลอดไป จนพระเจ้าอังคติราชเนี่ย ยอมเปลี่ยนใจ แล้วก็ถามว่าธรรมอันใดที่หม่อมฉันควรประพฤติที่ดีที่สุด บอกว่าจงประพฤติธรรมในบิดาในมารดาในบุตรภรรยาในทาสในกรรมกรในอาณาประชาราษฎร์ในคนยากคนจนจงบูชาเอื้อเฟื้อเทวดาสมณพราหมณ์จงเอื้อเฟื้อจงบูชาจงอนุเคราะห์ที่ยังไม่มาสู่แว่นแคว้นของท่านท่านจงตั้งใจว่าขอให้สมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลอยู่ในทิศาภาคใดๆจงมาสู่แว่นแคว้นของข้าที่ยังไม่มาก็ขอให้มาที่มาแล้วก็ขอให้อยู่เป็นสุขจากเอื้อเฟื้อจากอนุเคราะห์จากเกื้อกูลด้วยปัจจัย เมื่อท่านทำอย่างนั้น นั่นแหละเป็นหนทางสู่สุคติในปรโลกขอมหาบพิตรจงสดับตามนี้เถิดจงทรงพระราชดำริตามนี้เถิด พระเจ้าแผ่นดินก็กลับใจเปลี่ยนใจ อันนี้เล่าให้ฟังว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิด สิได้อีหยังบ่น้อมาปฏิบัติธรรมปานนี่ นั่งปวดหลังปวดเอวเอากระดอตื่นดึกลุกเช้าเอากระดอ ท่านจะได้สงสัยเลยแต่ถ้าหากว่าท่านกลับไปนี้ อยากจะบอกไว้ก่อนนะ เตือนไว้ก่อนในทุกๆคน บางคนกลับไปนี้อาจจะโชคร้ายมาก อาจจะเคราะห์ร้าย อันตราย ที่เกิดแก่ทรัพย์ แก่บุตรแก่คนที่รัก หรือสิ่งใดก็ตาม อาจจะเป็นเหตุให้ท่านได้รับความกระทบกระเทือนใจ ในเหตุนั้น หลังจากท่านปฏิบัติธรรมกลับไปท่านอาจจะน้อยใจ ว่าบุญนี้คงไม่มีเราไปปฏิบัติธรรมขนาดนี้ทำไมหนอเราจึงต้องมาพบอาเพศเหตุภัยเคราะห์หามยามร้ายยามซวยอย่างนี้คนอื่นเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมเหมือนเราทำไมเขาจึงถูกเลขถูกหวยทำไมเขาจึงสะดวกสบายท่านอาจจะเอาเปรียบเทียบเอาไปเปรียบเทียบอย่างนั้น นั่นแหละจะทำให้ท่านหลงทางท่านอาจจะคิดต่อไปว่าเลิกดีกว่าในการประพฤติปฏิบัติธรรม เอาเงินให้วันนั้นนั่งรถไปถึงบ้านบัววัดรถคว่ำ ทำให้อาตมาสงสัยเป็นปี ว่าบาปมีไหมบุญมีไหม เรานั้นแต่ก่อนกินเหล้าเมายาเข้าคลับเข้าบาร์สนุกสนานทำไมเราไม่เป็นอย่างนี้พอเรามาทำบุญทำไมจึงต้องลดความทำไมต้องตัดม้ามทำไมต้องมีแต่บาดแต่แผลเป็นคนขี้ริ้วขี้เรพิกงพิการ เราคงจะถูกหลอกก็ได้ ว่าบาปบุญนี่มันมีเห็นใครอาตมาถาม เห็นพระบ่ได้ เล่งก็ไปถามหลอนคำตอบของพระไม่เป็นที่พอใจแก่อาตมาสักองค์ ขออภัยแม้แต่หลวงปู่ชาของเราอาตมาก็ถาม ท่านตอบมาอาตมาก็สงสัย ไม่ประทับใจ แต่ก่อนนั้นมันทำงานได้บัดนี้ม้ามก็ถูกตัดอะไรก็ถูกตัด ทำอะไรไม่ได้ก็นอนคิดกลุ้มใจน้อยใจในโชควาสนาในชะตากรรม กำลังชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีจะแต่งงานกันแล้ว พอถึงวันนั้นก็ ถ้ามันถึงวันนี้อาตมาดีใจบุญหลายที่ลดความ คำประสันป้าเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแล้วที่ปาดเนี่ยว่าได้มานั่งเทศให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่ฟังบุญบุญบุญโอ้ยได้ย้อนได้ย้อนเกือบลดปกความยังวะ วันนั้นนอนอยู่โรงพยาบาลพอกระมองกระแมงเกินเมื่อไหร่ขึ้นหอด แต่ตั้งใจนอนเขียนจดหมายใส่ฝ่ามือนอนหงายให้นางพยาบาลที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เอาไปส่งให้ เขียนไปหาผู้หญิงที่รักกันว่าจะแต่งงานกันว่า ฉันมีชีวิตอยู่เหมือนกับตายแล้ว ขอให้เธอคิดว่าเราฝันได้พบกัน หลังจากนั้นก็บอกว่าขอลาเธอตลอดนิรันดรอย่าได้พบกันอีกเลยตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ไม่เคยเห็นเธอเลย เพราะรักกันมากๆเพราะเชื่อว่าบัดนี้เราคงจะไม่เป็นคนอย่างนี้เราคงจะอายุไม่ยืนยาวคงจะต้องพิการตลอดชาติคงจะต้องตาย หลังจากนั้นก็กลับไปนอนสงสัยเรื่องบาปเรื่องบุญ มันมีดอกบุญนี่พระสัน คันมีเป็นหยังเขาเฮ็ดบุญขักกระดอกกระเดี่ยจังว่าเป็นจังซี่ แต่กี้กินแต่เหล้าแต่ยาวัดบ่เข้าพระเจ้าบ่นบยังบ่เป็น อาตมาต้องนอนคิดเห็นพระอยู่ตรงไหนไปถาม แม้แต่คำตอบจากหลวงปู่ชาของเรายังทำให้อาตมากระจ่างแจ้งไม่ได้ วันหนึ่งคิดมากดึกจนตีสองตีสาม นอนหลับไปฝัน ฝันเห็นพระองค์หนึ่งมาบอก ถ้าคุณอยากเข้าใจเรื่องบาปบุญ คุณโทษคุณไปเอาพระไตรปิฎกมาอ่าน พระไตรปิฎกนั้นก็เหมือนคัมภีร์ไบเบิลที่คุณเคยเรียนเพราะแต่ก่อนอาตมาเรียนแต่คัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ ตื่นขึ้นมาได้จื้อเขียนไว้ไปหายืมพระเมื่อตำบลเมื่ออำเภอกับบ่มีสมัยนั้น ลงทุนไปซื้อเอง ที่ห้องนอนอาตมาที่นี้หนังสือเป็นตันๆมีแต่พระไตรปิฎกนอนอ่าน อ่านไป ขนลุกขนพองอยากบวชอยากบวช ความสงสัยทั้งหลายหมดไป ทำไมอาตมาจึงเตือนพี่น้องทั้งหลายว่า กลับไปนี่ ระวังท่านอาจจะเคราะห์ร้ายกว่าที่ไม่เคยพบเคยเห็นแล้วท่านอาจจะน้อยใจว่าบุญมีบ่ไปปฏิบัติธรรมบ้านคำใหญ่เอากระดอกกระเดียเป็นหยังจังบ่ซอยในเด้เป็นหยังจังมาเป็นจังสี่เนาะท่านสาธุชนทั้งหลายโปรดคิดใหม่ ถ้าท่านประสบเคราะห์กรรมอย่างรุนแรงหลังจากกลับบ้านไปนี่กลับไปจากการปฏิบัติธรรม ขอให้ท่านจงเข้าใจว่า ท่านได้ใช้หนี้ แห่งกรรมไปแล้วที่ท่านไม่ตายนั้นคือหมดหนี้กันแล้ว อาตมาเพิ่งจะมารู้อยู่ตรงนี้แหละ เฮามาเห็นนี่บุญหลาย บุญหลายเจ้าหนี้เขาเจ้าก็เลยมาเอา คือกันกับเฮาเป็นหนี้เขา เป็นหนี้มากๆมาถามเสาถามแรงบ่มีเงินให้เขาจักเถื่อเขาขี้ข้านถาม บ่ถามหัวมันดอกเว้ยว่าซั่น ถามย่ำใดก็บ่ได้ถามเบิ่งแต่สัญญา เมื่อใดสัญญาครบสิไปยึดบ้านยึดเฮือนสิไปฟ้องล้มละลาย ทีนี้เขาก็รออยู่วันดีคืนดีเรากลับมีเงิน หรือว่ามือนึงเขามาถือเลขบัตร สมมติว่าเป็นหนี้เขาสองแสน ไปถูกหวยขึ้นมาทีเดียวได้เงินมาห้าแสน เจ้าหนี้มาหอนยังเพิ่งคืนผล ย่านผู้อื่นมาเอาเบิดก่อนฝ้าวมาเอาเอามาได้ย่านผู้อื่นเอาก่อน วันนี้ท่านได้มาปฏิบัติธรรมท่านได้ทำบุญมากหนี้บาปหนี้กรรมเก่าๆที่รอคอยจากท่านเขาจะมาเอาละ เอาแล้วเวลาได้หลายเอากระดอกกระเดียบางดูเราตื่นมาแต่ตีหนึ่งตีสองเราอดเราเหนื่อยเอากระดอกกระเดียเพราะเหตุนั้นเราจึงจะต้องแผ่บุญ แผ่เมตตาปุญญสิทานี้ เราพูดกันตอนเช้าอย่าขี้ทีบุญได้ไม่ไงเอ๋ย มันเป็นเว้าเปล่าเปล่าไปซื่อๆได้ พระเนนเถนตู้ทั้งหลายก็เหมือนกันมันเป็นเว้าได้หรือเว้าไปอย่าพูดเร็ว แผ่เมตตาให้มันหลั่งไหล ออกมาด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตาจริงๆสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้จิตใจอันอ่อนโยนเยือกเย็นให้หลั่งไหลออกไปพอจะคิดเห็นหน้าเห็นตาให้คิดไปแผ่ไป สัตว์ทั้งหลายที่เป็นผู้มีบุญมีคุณเช่นบิดามารดาของข้าพเจ้าก็ดีที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกันก็ดีพูดถึงบิดามารดาของข้าพเจ้าก็ดีนั่งพนมให้จิตใจในคิดเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ไปนำ เพิ่นตายแล้วก็คือเห็น ความคิดของเรานั้นเป็นนามธรรมจิตให้มันลังออกไป พ่อแม่อยู่ใสให้คิดเห็นหน้าเพราะว่ามันบอกไปเปล่าเปล่าเปล่าไปพ่อมันแล้วเสียได้เศร้าไว้ไว้ไปเขี่ยวหมากได้ ให้เว้างามๆในใจจนน้ำตาเจ้าของไหลออกมาผลด้วยความเมตตาแห่งดี ผู้เป็นคู่เวรกรรมกันก็ดีคือเห็นหน้าผู้ใดเป็นตาสั่ง ให้มันเศร้าสั่งลงในขณะนั้นให้เราได้บุญได้กุศลที่ได้เห็นถ้าอย่างนี้มันจะหมดกรรมหมดเวรมันจะค่อยหมดไปอันนี้เฮ็ดใส่กระเป๋าเจ้าของอ้วนยั่วบาดเว้าซื่อๆผัดขี้ที่อยู่คือเก่าบาดนี่เขาสิมาถามเอาเขาสิมาถามเอา นี่นี่นี่อาตมามือขาดไหมนี่ ไม่มีเลยนี่โปรดเห็นหมดนี่ แต่กี้มีอยู่ว่าได้ว่าได้ขาดเท่านี้ นี่มันไปใส่บาปเขามาเอา มือหนึ่ง อาตมานั่งสมาธิอยู่ นั่งไปนั่งไปมันก็สงบอยู่ใต้กอไผ่ สงบแล้วมันก็คือหลับ แล้วก็ฝัน เอาว่าฝันซะเนาะ ฝันเห็นคุ้ยตัวหนึ่งหางกลมๆหางขาดขาด โมโลกก็มาแล้วกันเด้อเฮาเด้อมันว่าเว้าเป็นปานคน วับหายไปเลยออกจากสมาธิน้ำตาไหล ตาไหล ตาไหล ตาไหล